ติดน้องสาวกลิ่นน้องมาเต็มมากมันต้องเคยอะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะวันนี้ค่ะอย่างที่ชื่อคลิปบอกเลยเราจะมาป้ายยาไอเทมสำหรับน้องสาวทุกคนสำหรับน้องสาวของเรานี่แหละที่ไม่ใช่แบบ sister แต่เป็น ข้างล่างอะแต่ว่าบอกเลยนะคะคลิปนี้เนี่ยไม่ได้ทำมาเพื่อแค่สาวๆเท่านั้นหนุ่มๆก็สามารถดูคลิปนี้ได้เพื่อที่จะได้ดูแลและก็มีความเข้าใจในคุณผู้หญิงมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแล้วก็รวมถึงน้องๆที่แบบอาจจะเริ่มวัยรุ่นต่างๆใดๆอะไรพวกนี้ก็จะมาช่วยชีวิตคุณผู้หญิงสาวๆและน้องสาวข้างล่างของเราได้ดีมากๆเลยแต่จะเป็นอะไรบ้างแล้วแต่ละอย่างมีความ special แล้วมันดีต่อน้องสาวของเรายังไงบ้างก็อย่าลืมไปกด subscribe เป็นกำลังใจกับเมย์ก่อนนะคะส่วนใครที่กด subscribe แล้วเราก็เริ่มดูคลิปนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะและไอเทมแรกที่เราจะมาป้ายยาเกี่ยวกับน้องสาวพูดเลยว่าสิ่งนี้ควรมีพกพาติดตัวไว้นั่นก็คือแผ่นเช็ดทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของ Tamme ค่ะอันนี้มีทั้งหมด3สี3กลิ่นนะคะอันแรกก็จะเป็นสีฟ้าค่ะทุกคนสีฟ้าก็จะเป็นกลิ่น fresh mint ค่ะส่วนสีชมพูนะคะแบบนี้ก็จะเป็นกลิ่น rose หรือกุหลาบนั่นเองแล้วก็อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นสีม่วงแผ่นสีม่วงนี้ก็จะเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์นั่นเองค่ะซึ่งความแตกต่างของ3สีก็คือเรื่องของกลิ่นนั่นเองค่ะเวลาซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่ได้มา1ซองอย่างนี้เฉยๆนะทุกคนมาไว้เป็นกล่องซึ่งอันนี้ถามว่าทำไมถึงดีงามเมย์ไม่รู้ว่าหลายๆคนประสบเหมือนกันไหมนะคะแต่บางทีการที่เราใช้กระดาษทิชชู่ที่มันเป็นแบบแห้งอะน้องก็มีความติดน้องสาวด้านล่างของเราแบบต้องมาคอยดึงออกอะเคยไหมมันต้องเคยอะแต่ว่าแค่เราจะรู้ตัวหรือเปล่าเพราะว่าบางทีอะมันก็ติดโดยที่เราไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีคือตอนแรกไปเข้าน้ำอีกรอบอะค่ะทุกคนแล้วมันหลุดออกมาอ้าวจะเอ๋ซึ่งบางทีการติดอยู่แบบนั้นน่ะมันก็ทำให้ยิ่งสกปรกแล้วก็เสี่ยงติดเชื้อใดๆได้ไม่รู้ว่าตัวเองคิดมากไปไหมแต่ว่าข้างล่างของเราอะมันมีความบอบบางมากๆจริงๆนะคะแผ่นทำความสะอาดแบบเปียกอย่างนี้ก็เลยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่มันดีอะทุกคนคือน้องก็ไม่ได้ชุ่มเวอร์ใช้เช็ดไปแล้วมันเปียกอะทุกคนมันก็จะแบบทำความสะอาดลดเรื่องกงเรื่องกลิ่นต่างๆได้ด้วยแต่มันไม่แบบเปียกฉ่ำทำให้อับใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็เมย์ชอบใช้ของ Tamme เพราะว่าน้องเป็นซองๆแยกกันแบบนี้ทุกคนหนึ่งเลยพกพาสะดวกมากๆเพราะว่าซองมันเล็กเอาแอบใส่กระโปรงกระเป๋าต่างๆคือได้มันไม่แบบไปกินที่อ่ะก่อนหน้านี้เมย์ก็จะเคยเห็นแล้วก็เคยใช้ของแบรนด์อื่นอยู่แล้วที่มาเป็นแบบแพ็คๆอ่ะ10แผ่นบ้างแล้วก็มีสติกเกอร์แปะแล้วเราก็แบบเปิดปิดเปิดปิดหยิบใช้อ่ะแล้วเมย์เคยใช้ไม่หมดจนมันแห้งอ่ะทุกคนก็คือแบบใช้ต่อไม่ได้แล้วอ่ะเพราะว่ามันมาเป็นแบบรวมกันอยู่แบบนั้นแล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งคือเมย์เปิดปิดเปิดปิดไอตัวสติกเกอร์อ่ะแล้วปิดไม่สนิทฝุ่นมันเข้าไปข้างในแผ่นอ่ะทุกคนแล้วเราก็หยิบมา เช็ดอะคือมันก็สกปรกอะเหมือนเอาสิ่งสกปรกเข้าไปหาน้องสาวเราโดยตรงอะเข้าใจลงไหมพอมาเจอของ Tamme ที่เป็นซองๆแบบนี้เมย์ก็เลยโอเคซื้ออันนี้มาใช้ดีกว่าพกพาง่ายแล้วไม่เสี่ยงติดเชื้อด้วยทุกคนสามารถใช้ได้ทั้งตอนที่เราเป็นประจำเดือนก็ใช้ได้หรือเป็นตกขาวรักษาตกขาวอยู่อันนี้ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าน้องไม่ได้เป็นตัวยานะทุกคนน้องเป็นแผ่นทิชชู่ทำความสะอาดแบบเปียกแค่นั้นคือจะช่วยเรื่องทำความสะอาดได้ดีมากยิ่งขึ้นไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปสู่น้องสาวเราโดยตรงได้ประมาณนั้นนะคะแผ่นใหญ่มากมากทุกคนเดี๋ยวเมย์แกะให้ดูว่าแผ่นใหญ่มากจริงๆสำหรับตัว Tamme นี้นอกจากความแผ่นใหญ่แล้วน้องยังมีความแบบชุ่มแต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบเช็ดแล้วเปียกอะทุกคนดูดินี่คือ1แผ่นนะ1แผ่นหลังจากหยิบออกมาจากซองอะคือน้องใหญ่ขนาดนี้แต่ความพีคกว่านั้นคือ น้องยืดได้ทุกคนน้องยืดได้แบบยืดได้เยอะมากๆแล้วก็ไม่ขาดด้วยประเด็นแล้วก็มีความนุ่มนุ่มมากๆไม่บาดน้องสาวเลยไม่ว่าคุณน้องสาวของทุกคนจะใหญ่แค่ไหนสิ่งนี้จะสามารถเช็ดทำความสะอาดได้แบบทั่วถึงจริงๆก็เลยเป็นไอเทมแรกที่อยากจะป้ายยาหนักๆจริงๆให้ทุกคนลองซื้อมาใช้ลองพกพาดูแล้วชีวิตน้องสาวตรงนั้นมันจะมีความดีมากยิ่งขึ้นแบบจริงๆค่ะสำหรับ Tamme นะคะแผ่นเช็ดทำความสะอาดนะคะเวลาเราซื้อมามันจะมาเป็นกล่องแบบนี้1กล่องจะมี20แผ่นค่ะราคาปกติจะอยู่ที่129 บาทต่อกล่องนะคะแต่ว่าปกติเมย์ก็ไม่ได้ซื้อมาในราคา129 บาทเพราะว่าโปรเขามีเยอะมากบางทีก็คือเหลือ89 บาทอะทุกคนสามารถหาซื้อได้ที่ Shopee ของ Tamme นะคะรวมถึง Eve and Boy ก็มีเช่นเดียวกันค่ะสำหรับไอเทมที่2นะคะก็เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับการใช้งานอยู่ที่บ้านเป็นหลักค่ะทุกคนเพราะว่าน้องมีความจะต้องแบบปั๊มแล้วก็ฉีดน้ำแล้วก็ถูใดๆนะคะนั่นก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นนั่นเองค่ะอันนี้เป็นของ Seiei นะคะเขามี2สูตรด้วยกันเนาะแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่เมย์ใช้บ่อยมากๆแล้วก็ใช้มาตลอดใช้มาครบทั้ง2สูตรที่เขามีแล้วนะคะโดยส่วนตัวเมย์เคยใช้บางยี่ห้อที่มีขายอะไรอย่างเงี้ยระคายเคืองน้องสาวอะเพื่อนๆเคยเป็นปะคือบางทีใช้ไปแล้วอะมันแสบน้องสาวบอกไม่ถูกวิธีการล้างด้วยผลิตภัณฑ์แบบนี้ค่ะเราห้ามล้วงนะทุกคน <laughs> อันนี้เขาพูดด้วยความมันเป็นเรื่องของแบบผู้หญิงอะเราก็ต้องพูดกันแบบตรงๆเผื่อมีน้องๆที่แบบกำลังโตอะทุกคนกำลังแบบเป็นวัยรุ่นอะจะได้ทำความสะอาดแล้วก็รู้จักจุดนั้นของเราอะได้ดีมากยิ่งขึ้นเราจะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะคือเวลาเราล้างด้วยผลิตภัณฑ์แบบนี้เราห้ามล้วงนะทุกคนห้ามเอาน้ำไปฉีดดันห้ามนะห้ามเด็ดขาดนะน้องๆคือไม่ได้นะคะเราทำความสะอาดได้เฉพาะแค่ด้านนอกเท่านั้นนะคะแบบเบามือกับน้องสาวของเราหน่อยซึ่งทำไมฉันต้องทำมือด้วย คือมัน เมย์เคยอ่านเจอเยอะมากๆแล้วก็มีน้องๆหลายคนไปถามคุณหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบหนูไปล้างแล้วแบบล้วงแล้วมันเกิดปัญหาอย่างเงี้ยคือ แม่เจ้าซึ่งสำหรับตัวเมย์ใช้ Seiei มาทั้ง2สูตรไม่มีการแสบหรือระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นเลยแล้วเมย์ก็รู้สึกว่ามันเป็นความกลิ่นหอมแบบอ่อนๆค่ะทุกคนไม่ได้เป็นกลิ่นหอมที่มันฟุ้งเวอร์แล้วไปตีกับกลิ่นน้องสาวยิ่งช่วงที่แบบจะเป็นประจำเดือนอะ กลิ่นแรงมากกลิ่นน้องมาเต็มมากนั่นแหละตัวนี้ก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างชอบมากๆนะคะแต่ราคาก็มีความกรีดอกกรีดใจนิดนึงก็อยู่ที่300กว่าบาทนะคะแต่ก็จะมีโปรโมชั่นแตกต่างกันตามช่วงเวลานะคะเคยเจอถูกสุดก็แบบ200กว่าบาทค่ะและข้อดีอีกจุดหนึ่งที่เมย์ชอบอันนี้มากๆคือหัวเขาจะเป็นแบบปั๊มขึ้นมาแล้วน้องจะเป็นแบบโฟมค่ะมันจะมีความนุ่มมากๆความรู้สึกของการใช้มันก็เลยจะดูแบบมีความนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นแบบเสียดสีน้องสาวอะไรมากมายนะคะก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่ชอบใช้นะคะแต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะทุกคนสิ่งต่อมานะคะอันนี้คือตัวช่วยสำหรับคนเป็นประจำเดือนแล้วชอบปวดท้องค่ะทุกคนเอาจริงๆคือก่อนหน้านี้ตอนที่อายุน้อยกว่านี้ไม่เคยปวดท้องประจำเดือนเลยทุกคนไม่เคยปวดเลยจริงๆแต่พออายุแบบ26 27มาเนี่ยมันจะแบบปวดท้องบ่อยขึ้นบางทีก็แบบปวด2เดือนเว้นหายไป3เดือนแล้วก็กลับมาปวดอีก3เดือนหายไปอีกเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทรมานมากเลยกับการปวดท้องประจำเดือนนะทุกคนแล้วการมาลองใช้อันนี้มันช่วยลดปวดได้ในระดับหนึ่งเลยค่ะทำให้อย่างน้อยวันไหนที่เราไม่ได้แบบปวดถึงขั้นแบบทุกข์ทรมานขดตัวแล้วอย่างน้อยมันก็จะช่วยทำให้วันที่เรารู้สึกแบบมันหน่วงมันปวดจนแบบไม่อยากนั่งทำงานอ่ะพอใช้น้องแล้วมันก็ช่วยทุเลาบรรเทาอาการปวดมากๆลงไปได้บ้างจนเราแบบสามารถลุกขึ้นมานั่งทำงานได้มากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้หายปวดไปเลยนั่นก็คือผ้าอนามัยของ Donna ค่ะทุกคนตัวนี้บอกตรงๆหาซื้อยากส่วนตัวปกติเมย์จะซื้อที่โกเม่นะคะมาร์เก็ตหรือซื้อช่องทางออนไลน์ค่ะทุกคนจริงๆเขามีหลายขนาดนะหลายแผ่นแล้วก็มีแบบกลางคืนเหมือนจะมีแบบเย็นด้วยแล้วก็มีแบบแผ่นเล็กๆด้วยเมย์จะชอบใช้ขนาดนี้มากที่สุดเป็นขนาด 27.5 นะคะเป็นแบบกลางวันสำหรับวันมามากข้างในของน้องเขาก็จะเป็นผ้าอนามัยซองๆแบบนี้ปกติเลยทุกคนแล้วก็เป็นแบบมีปีกแต่ข้างในค่ะน้องจะมีแถบตรงนี้ทุกคนเท่าที่เคยอ่านข้อมูลของแบรนด์มาส่งประจุลบหรืออะไรสักอย่างนี่แหละช่วยทำให้ลดอาการปวดท้องได้ในระดับหนึ่งคือพูดเลยนะว่าใครใช้หวังหายปวดท้องเนี่ยคือไม่ได้นะทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าผ้าอนามัยตัวนี้ช่วยได้แค่การลดอาการปวด มากๆให้มันทุเลาเบาลงเท่านั้นเองแต่ใครที่แบบปวดถึงขั้นนอนขดตัวขยับตัวไม่ได้เลยสักนิดเดียวใช้ไอ้น้องเขาไปเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ถึงขั้นต้องขดตัวเท่าเดิมแค่นั้นเองแต่ไม่ได้หายยังไงก็คือยังปวดอยู่ดีค่ะทุกคนทางที่ดีที่สุดสำหรับการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยก็คือจดไว้ทุกคนว่าเดือนนี้เราปวดเดือนนี้เรามาประจำเดือนแบบกี่วันมาเยอะแค่ไหนมาเยอะกี่วันมีลิ่มเลือดหรือเปล่ามีอะไรที่มันผิดปกติมากขึ้นหรือเปล่าจดไว้ค่ะทำบันทึกไว้ซึ่งเดี๋ยวตอนท้ายคลิปเมย์จะขึ้นให้ดูนะคะว่าแอปไหนที่แนะนำสำหรับคนที่เป็นประจำเดือนจะได้แบบตั้งแล้วก็จดบันทึกไว้ได้นะคะเพื่อประโยชน์ของตัวเองหลังจากจดบันทึกทุกอย่างเอาไว้ค่ะเราสามารถเก็บ record ตรงนี้เอาทุกอย่างที่เราบันทึกตรงนี้ไปหาคุณหมอแล้วก็ปรึกษาได้ค่ะมันก็จะทำให้เราไม่ต้องมานั่งจำอย่างเดียวแต่ว่าเอา record พวกนี้ค่ะยื่นให้คุณหมอดูมันก็จะได้วินิจฉัยแล้วก็เปรียบเทียบจากสิ่งที่เราเป็นมาตลอดเวลาได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นเรื่องที่ส่งผลดีต่อตัวเราเองค่ะมาชิ้นต่อมากันบ้างนะคะชิ้นนี้ก็ยังเป็นเรื่องของผ้าอนามัยซึ่งอันนี้เคยพูดถึงไปแล้วในคลิปก่อนครั้งก่อนที่เราพูดถึงแบบผ้าอนามัยที่มารีวิวนะคะแล้วก็สิ่งนี้ก็ยังคงเป็นที่รักที่สุดของเมย์อยู่เนื่องจากราคาถูกแล้วใช้ดีมากจริงๆนั่นก็คือผ้าอนามัยแบบกางเกงของ Tamme ค่ะอันนี้เป็นไซส์ L นะคะทุกคนแล้วก็ปัจจุบันณตอนนี้เขามีไซส์ใหญ่กว่าที่ทุกคนเห็นตรงไซส์ L แล้วด้วยแล้วก็เหมือนจะมีผ้าอนามัยแบบกางเกงสำหรับคุณแม่หลังคลอดอะไรอย่างนี้ด้วยคือมีเยอะมากทุกคนซึ่งความดีงามของอันเนี้ยเมย์เป็นคนสะโพกใหญ่แล้วก็ก้นใหญ่เอาเรียกง่ายๆก็คือตูดใหญ่อะทุกคนคือสะโพก42อะแล้วก็เอว28อะมันก็เลยมีความแบบว่า แล้วก็ความเป็นก้นอะมันก็จะแบบงอนใช่ปะพอข้างหลังมันงอนปุ๊บผ้าอนามัยแบบกางเกงบางตัวพอใส่ดึงขึ้นมาแล้วอะมันจะอยู่แค่ครึ่งก้นมันปิดไม่หมดอะเข้าใจลมปะแต่ว่า Tamme ไม่เคยมีปัญหาแบบนั้นเลยน้องขึ้นมาช้อนก้นได้แบบหมดเลยไม่ว่าฉันจะก้นงอนฉันจะฟีบลงฉันจะอะไร น้องครอบคลุมก้นได้แบบเลิศ มากๆแล้วตัวกางเกงของเขานุ่มมากทุกคนนุ่มไม่บาดผิวเลยสักนิดเดียวคนที่เคยแพ้ผ้าอนามัยบ่อยๆอย่างเช่นเมย์และอีกหลายๆคนก็คือ confirm จริงๆว่าใช้ Tamme ไม่เกิดอาการแพ้ไม่มีการระคายเคืองใดๆทั้งสิ้นแล้วน้องใช้ดีมากที่สำคัญที่สุดคือเป็นกางเกงผ้าอนามัยที่ถูกที่สุดในตลาดนะตอนนี้ที่เมย์เคยเจอมาแล้วจริงๆทุกคนถูกมากสุดแล้วจริงๆฉะนั้นแล้วใครที่มีปัญหาเรื่องแบบสะโพกใหญ่ก้นใหญ่มีเนื้อเยอะต้นขาใหญ่ลองค่ะของ Tamme จะตอบโจทย์ชีวิตเพื่อนๆได้ดีมากๆจริงๆแล้วทำให้ชีวิตตอนกลางคืนในเวลานอนมันดีม มากๆจริงๆแต่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผ้าอนามัยแบบกางเกงไม่ได้เกิดมาให้ใช้ตอนกลางวันนะทุกคนน้องเกิดมาเพื่อใช้ตอนกลางคืนเป็นหลักนะคะผ้าอนามัยมันควรเปลี่ยนทุกๆ2ถึง4ชั่วโมงคือมากสุดแล้วคือ4ชั่วโมงควรเปลี่ยน1แผ่นนะคะแต่ว่าณตอนที่นอนแล้วก็เข้าใจได้ใครจะอยากมาตั้งนาฬิกาปลุกหลับไปได้4ชั่วโมงแล้วตื่นมาเปลี่ยนก็ไม่ใช่ไหมอันนี้ก็คือแบบอนุโลมกันได้ก็ใช้ผ้าอนามัยที่มันมีความใหญ่มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ต้องกลัวไหลเลอะเลยนะคะทุกคนเพราะบางทีเราใส่ผ้าอนามัยใช่ปะมันก็จะไหลออกอะคือเหมือนมันไหลผ่านร่องก้นอะอันนี้คุณผู้ชายไม่มีทางเข้าใจแน่นอนน้องไหลผ่านร่องก้นแล้วก็อันตรธานไปถึงกางเกงในไปถึงกางเกงนอนไปถึงเตียงนอนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวนี้ไม่เคยมีปัญหาเลยน้องไม่เคยเลอะที่นอนเลยจริงๆต่อให้จะประจำเดือนมาเยอะมากน้อยแค่ไหนก็ตามค่ะแม้ว่าเพื่อนๆน่าจะแบบเฮ้ยทำไมไม่เอามาแนะนำวะงงอะไรเงี้ยอาจจะแบบมีความงงแรกๆแต่ฟังไปก่อนแล้วทุกคนจะเข้าใจเหตุผลที่ทำไมถึงยกมาแนะนำจริงๆสิ่งนั้นก็คือถุงใส่ผ้าอนามัยค่ะทุกคนเฮ้ยการมีมันทำให้ชีวิตดีมากเลยทุกคนคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนเมย์มีสิ่งนี้ไว้อยู่ที่บ้านและพกพาออกไปข้างนอกค่ะทุกคนคือเมย์พกติดกระเป๋าเลยต่อให้เมย์ไม่ได้เป็นประจำเดือนก็ตามเมย์จะมีถุงอันเนี้ย1ถุงเสมอเอาไว้ในหลืบอะไรเงี้ยของกระเป๋ามันไม่ได้เปลืองพื้นที่เลยทุกคนแต่มันจะทำให้ชีวิตสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหลายคนอาจจะเจอปัญหาแบบว่าไปข้างนอกแล้วจะเปลี่ยนผ้าอนามัยใช่ปะแต่มันไม่มีกระดาษไม่รู้จะห่อยังไงซึ่งมันเป็นสิ่งที่ควรจะห่อทุกคนมันไม่ควรไปกางแล้วก็ให้แม่บ้านมาเก็บให้มันไม่ได้อะเข้าใจไหมมันควรจะต้องแบบห่อให้มันดีซะก่อนสิ่งนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเราไม่ต้องพกกระดาษแผ่นใหญ่เราไม่ต้องมานั่งพับผ้าอนามัยรอบนึงแล้วยังต้องม้วนกระดาษพับเป็นแบบน้องขนมปังอีกทีนึงด้วยอะพับแค่น้องผ้าอนามัยแล้วก็ใส่ไว้ในซองเนี้ยทิ้งขยะได้แบบปกติเลยมันสะดวกสบายมากๆจริงๆค่ะทุกคนจริงๆแล้วเวลาเมย์พกสิ่งเนี้ยเมย์จะพกกับผ้าอนามัยบางๆสักอันนึงบางทีวันไหนที่แบบกระเป๋ามันใหญ่หน่อยเมย์ก็จะใส่ซองอีเกียทุกคนถุงซิปล็อกอะข้างในนั้นก็จะมีถุงอันนี้1อันผ้าอนามัยกลางวันแผ่นบางๆ1แผ่นแล้วก็กางเกงในที่ยังไม่ได้ใส่เป็นแบบกางเกงในใหม่อะทุกคนที่ซักแล้วอีก1ชิ้นค่ะเผื่อในกรณีที่ประจำเดือนมาโดยที่ไม่รู้ตัวแล้วน้องเลอะก็จะได้มีผ้าอนามัยมาใส่ได้เปลี่ยนได้ไปซื้อใหม่มาเปลี่ยนก็ทิ้งใส่นี้ได้และก็ต่อให้กางเกงในเลอะก็มีกางเกงในใหม่สำหรับ support เพื่อให้เราออกไปใช้ชีวิตได้ตามปกตินั่นเองอันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนก็หลายบ้านมองข้ามแล้วก็ตัวเมย์เองก็มองข้ามมาจนอายุ20กว่าทุกคนขอยอมรับเลยว่าเพิ่งจะมา เป็นระบบระเบียบมากขึ้นมันทำให้ชีวิตความเป็นผู้หญิงมันดีมากยิ่งขึ้นเมย์เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้นึกถึงสิ่งนี้เช่นเดียวกันนะคะว่ามันทำให้ชีวิตง่ายเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นจริงๆค่ะอันนี้ก็เลยเป็นอันนึงที่แบบตัวเมย์เองจะมีไว้ตลอดนะคะแต่ถ้าเกิดใช้กระดาษได้มันก็ดีมันก็ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยก็จะดีเช่นเดียวกันค่ะและอย่างสุดท้ายค่ะก็คือแอปพลิเคชันสำหรับการบันทึกประจำเดือนของเราว่ามาวันไหนถึงวันไหนมาเยอะมาน้อยมาช้ามาเร็วยังไงบ้างนะคะซึ่งอันเนี้ยมันจะดีมากๆนะคะชื่อแอปว่า Flo ถ้าอ่านไม่ผิดนะคะเป็นแอปสีชมพูแล้วก็มันสามารถบันทึกได้หมดเลยว่าประจำเดือน cycle ของเรามากี่วันแล้วโดยปกติอะแต่ละรอบมันจะมาแบบเยอะน้อยยังไงคือเราบันทึกได้หมดเลยพฤติกรรมของเราต่างๆก็คือบันทึกได้ภายในแอปเองเนี่ยเขาก็จะมีแบบการวิเคราะห์ต่างๆด้วยเช่นเดียวกันซึ่งส่วนตัวเมย์ใช้มา 4-5 ปีแล้วสำหรับแอปตัวนี้และแอปตัวนี้ก็คือดีมากๆตรงที่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่เราจะไปหาคุณหมอทุกคนแล้วมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นหรือเราไม่สบายใจในเรื่องของการมาของประจำเดือนของเราที่มันผิดปกติเราสามารถเอาแอปนี้ยื่นให้คุณหมอดู period ของเราได้เลยว่า cycle มันมาประมาณไหนคุณหมอเขาก็จะได้แบบวินิจฉัยได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นณเดือนนี้เลยเมย์รู้ถึงความผิดปกติของร่างกายตัวเองค่ะโดยปกติเมย์ก็จะเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติจนปกติอะทุกคนแต่ช่วงเดือนนี้ค่ะเมย์ค่อนข้างเครียดหนักมากๆมันก็เลยส่งผลทำให้ประจำเดือนมาช้าเนี่ยมันก็จะขึ้นบอกเลยว่ามาช้าไปกี่วันซึ่งอันนี้มันมีหลายภาษาด้วยนะไม่ใช่เฉพาะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยอย่างเดียวก็คือเลือกใช้ตามภาษาที่ตัวเองแบบถนัดได้เลยเพื่อแบบจะได้อ่านได้มากขึ้นวิเคราะห์ได้มากขึ้นบันทึกได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นมันก็จะสามารถกดเพื่อที่จะบันทึกเหตุการณ์ได้ด้วยว่าอาการของคุณในการแบบที่เป็นประจำเดือนเป็นยังไงบ้างหรือไม่เป็นประจำเดือนเป็นยังไงบ้างน้ำหนักเท่าไหร่นอนหลับดีไหมอะไรยังไงมีความสุขหรือเปล่าหรืออาการแบบมีการเจ็บเต้านมหรือยังปวดหัวแบบผิดปกติไหมสิวขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ดีมากๆสำหรับการที่บันทึกเอาไว้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆถ้าวันหนึ่งค่ะเราอยากจะมีลูกขึ้นมาอยากจะแบบตั้งครรภ์อ่ะอันนี้ก็สามารถบอกวันตกไข่ได้เช่นเดียวกันค่ะว่าช่วงนี้วันนี้ไข่ตก 100% จะแม่อะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็จะเป็นการกะระยะแล้วก็ประเมินคร่าวๆที่ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะเลยอยากให้ทุกคนลองไปใช้แล้วก็บันทึกกันไว้น้องๆก็สามารถบันทึกกันได้เช่นเดียวกันสำหรับใครที่มีประจำเดือนแล้วนะคะและนี่นะคะก็คือไอเทมทั้งหมดที่อยากจะมาแนะนำสำหรับสาวๆนั่นเองค่ะเมย์ก็ไม่ได้เป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยมีความเป็นผู้หญิงหรือแบบอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าพอเราเริ่มโตขึ้นมาค่ะเราเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างมากขึ้นใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้นรายล้อมด้วยคนรอบข้างคุยกับเพื่อนมากขึ้นมันก็อาจจะทำให้เราได้เห็นมุมมองได้แบบปรับเปลี่ยนได้ลองใช้นู่นใช้นี่จนทำให้ไอเทมเหล่านี้ทั้งหมดค่ะที่วันนี้เมย์มาใช้เพื่อนๆเนี่ยเป็นไอเทมที่รู้สึกว่าตั้งแต่มีตั้งแต่ทำตั้งแต่ใช้ชีวิตแบบนี้มันส่งผลดีต่อความเป็นผู้หญิงของเรามากยิ่งขึ้นทั้งในเรื่องของการจัดระเบียบในเรื่องของสุขภาพต่างๆแล้วก็ ในเรื่องของความแบบสะอาดสะอ้านต่างๆ ของน้องสาวของเราด้วยนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดใครมีอยากจะแนะนำอะไรอีก หรืออยากจะแชร์ประสบการณ์ส่วนไหนอีก ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะคะ เราสามารถพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์แนะนำกันได้นะคะ ถูกผิดเราค่อยๆคุยกันได้ แล้วก็แนะนำกันได้ค่ะ เพื่อที่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนอยู่ในวัยที่กำลังจะเป็นสาวแล้ว บางคนประจำเดือนมาช้า บางคนประจำเดือนมาเร็วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะได้มาดูคลิปนี้อ่านคอมเมนต์แล้วก็จะได้เกิดประโยชน์นำไปใช้กับชีวิตประจำวันได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้เมย์ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีก ไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของผู้หญิงเท่านั้น ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel เมซ่าจะได้ไม่พลาดคลิปจากเมย์สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ